สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็อากาศร้อนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาเอาวัวเข้าคอกจ้า โอ้ยโอ้ย อากาศร้อน ดูนะคะป้าอ้อยจะไปไล่ควาย ฝูงนี้มีกี่ตัวนี่ โอ้โห วิ่งเลย ควันกุ๊บ โอ้โห ไปแล้ว <laughs> ควันกุ๊บ ไปแล้ว โอ้ เบิ้ง ปวดเสืองูอยู่นี่มึงนี่ ปวดหยะกันละ ควายว่ายน้ำเป็นนะคะเว้อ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 โอ้โหไปเลยครับ ขึ้นได้ไหมครับ โอ้โห ขึ้นเกือบไม่ได้เลยครับ ไปเลนแปดแสน โอ้ยหอนกระเดาะ ว่าเราบ่มาเอาวัวตอน เที่ยงสะดอกให้มันกินหญ้าสะก้อนผัด กำลังเราไปอาบน้ำเพื่อนๆผัด แดดแจ๊กมา ปวดเสืองูกัน อึบ ไปตุลา ไปไปไป ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจนปวดหัวเลยค่ะ อากาศร้อนแห้ง ขึ้นไปรอหมดแล้วจ้า เหลือแต่คุณขน งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยจ้า ร้อนๆอบอ้าว แต่ลม